ทางเข้าวัดพระแก้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาทุกคนเข้าไปไหว้วัดพระแก้ว นะคะ ทางเข้าวัดพระแก้วค่ะ ต้องแต่งตัวสุภาพกางเกงขายาวนะคะ เสื้อมิดชิดนะคะ อ่าหมวกคือใส่เข้าไปได้แต่ถ้าเข้าไปข้างในเราก็ต้องถอดนะคะ วันนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ คนเยอะค่ะนักท่องเที่ยวก็มีทั้งไทยทั้งเทศค่ะ แต่อากาศก็สุดจัดปลัดบอกนะคะ สี่สิบ องศานะคะ แอดมินจะเป็นลมแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรายังเหลือวัดอรุณอีกนะคะ ไหวไม่ไหวก็ต้องไหวนะคะ เวลาเหลือนะคะ ตรงนี้เป็นตรงที่ เอ่อชมจุดพระปรางสวยที่สุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พระปรางเก้ายอดนะคะ เดี๋ยวพักยกก่อน เมื่อไหวห่อน ร้อนมากๆค่ะ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ คือคนไทยเข้าชมฟรีนะคะ อ่า ไอ้ตรงศาลหลักเมืองมันหกโมงกว่าแล้ว แต่วัดพระแก้วก็น่าจะพอๆกันหรือเปล่า อ่า ช่วงทางข้าวนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่ชมพระปรางสวยมากๆนะคะ เนี่ย พระปรางนะคะ สวยมากๆนักท่องเที่ยวก็ เยอะมากๆเช่นกันนะคะ อ่า ส่วนใหญ่ก็มีทั้งไทยทั้งเทศนะคะ ทั้งจีน ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์เนาะ แล้วก็เป็นช่วง high ของประเทศไทยด้วย อาจากเด็กกรุงเทพนะคะ ตอนนี้กลายเป็นนักท่องเที่ยวไปแล้วนะคะ อากาศร้อนมากๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาเข้าไปชมข้างในค่ะ ในส่วนของตรงพระวิหารที่องค์พระแก้วมรกตไทยท่านอยู่ อันนั้นเราสามารถถ่ายรูปได้นะคะ อันก็จะพาชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ ก็เดินตามเข้าไปเนาะ อ่า คนไทยไอ ต้องโชว์บัตรประชาชนหรือใบขับขี่หรือพาสปอร์ตอะไรก็ได้ที่แสดงตัวตนว่าเป็นคนไทยนะคะ ก็คือเข้าชมฟรีนะคะ เป็นคนไทยก็ต้องมีบัตรเนาะ ถ้าไม่มีบัตรลืมยังไง ก็ในโทรศัพท์อาถ่ายไว้หรือเปล่าเอ่ย เออ ตรงนี้ก็เป็นประตูทางเข้านะคะ ตรวจบัตรนะคะ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ คนไทยเข้าฟรีนะคะ แต่ต้องพกบัตรประชาชนนะคะ ประติมากรรมฝาผนังนะคะ อ่า เป็นรามเกียรติ์นะคะ ตาดูได้มืออย่าต้องนะคะ มือไม่จับนะคะ เพราะว่าจับคนละนิดละหน่อยค่ะ ภาพมันก็จะเลื่อนเลือนเนาะ น่าจะไม่เข้าไปข้างในนะคะ คือคนเยอะมากเลยค่ะ แล้วมันก็ร้อนมาก เดี๋ยวอาจจะพาชมบรรยากาศโดยรอบๆแล้วกันเนาะ คือไม่เข้าไปข้างในนะคะ มันร้อน <laughs> แล้วก็นักท่องเที่ยวแน่นเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายบริเวณโดยรอบๆด้านนอกแล้วกันเนาะ สวยไหมคะ วัดพระแก้วนะคะ ระยิบระยับนะคะ องค์พระแก้วมรกตเราอยู่ข้างในนะคะ ช่วงนี้ก็ไอทรงเครื่องฤดูร้อนนะคะ อ๋อ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆอะ ทั้งไทยทั้งเทศ อ่า ตรงนี้เป็นหอระฆังนะคะ สวยไหม อันเคยมาแบบประมาณ เจ็ดแปด คนนะคะ ต่อวัน โอ้โห อ่า ช่วงนั้นก็คือ มันไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะ ทั้งไทยทั้งเทศอะค่ะ อันนี้ก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะคะ บอกได้คำเดียวว่าชีวิตได้อาจจะลดมากๆนะคะ คือด้วยความที่อันกลับมาอยู่ต่างจังหวัดสองปีนะคะ ก็ไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสบรรยากาศนี้ค่ะก็เมืองหลวงก็ประมาณนี้ค่ะผู้คนเยอะว่าชอบเลยค่ะ ไปเดี๋ยวชมประติมากรรมฝาผนังนี้ ก็สนุกดีนะคะ ดูผู้คนนะคะ เดินขวักไขว่ทั้งไทยทั้งเทศนะคะ อ่า มุมที่ถ่ายรูปสวยที่สุดก็คือเจดีย์สีทองทองตรงโน้นนะคะ แต่เรายังเดินไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพักเป็นยกๆนะคะ มันร้อนมากๆ อากาศประมาณ สี่สิบ องศาน่าจะได้ เดี๋ยวเช็คดูอากาศหน่อยหนึ่ง สามสิบสามองศาค่ะ แต่อันว่าไม่ใช่อ่ะ <laughs> น่าจะโหดร้ายกว่านั้นเยอะค่ะ โอ้ ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะเนี่ย ไป ไปกันต่อ อาเจดีย์ยอดที่เก้าเหมือนบูรณะนะคะ ตรงนั้นน่ะสวยมากๆนะคะ แต่คือกำลังบูรณะค่ะ เอาผ้าล้อมอยู่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เออ ตรงนี้พระธาตุองค์สีทองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาไป วัดโพธิ์นะคะ สรุปแล้วคือบูรณะบางส่วนนะคะ ด้านหน้าไม่ได้ปิดนะคะ เห็นไหมสวยมากๆเลยค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยดูดิ แน่นขนาดเลยค่ะ อันนี้อันถ่ายรูปมุมสูงนะคะ แต่แดดก็ร้อนมากๆนะอันว่าต้องมีสักสามสิบแปดองศานะคะ อยู่บางกอกมาสามสิบปีมาวัดพระแก้วนับครั้งได้นะคะ พอเราอยู่ต่างจังหวัดจริงๆก็อยากมาค่ะ นะคะ ดูนักท่องเที่ยว <laughs> มันมดเลยค่ะ ก็มีทั้งไทยทั้งเทศ มีทั้งฝรั่งมังค่าหลายๆประเทศนะคะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจีน ญี่ปุ่น เกาหลีนะคะ อ่า ส่วนฝรั่งเนี่ยก็คือหน้าตาเขาเหมือนกันหมดนะ ฝรั่งนะก็แยกประเทศไม่ออกนะ อ่า ก็คิดว่ามาเกือบทุกประเทศนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปวัดโพนะคะ นี่ก็เป็นในส่วนของพระปรางนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนทางที่เราเข้ามานะคะ ด้านหน้าเป็นพระปรางเนาะเป็นประตูทางเข้านะเอาวัดพระแก้วมีหลายทิศทางเลยค่ะแต่จะปล่อยให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแค่ประตูเดียวนะคะประตูด้านหน้าของฝั่ง นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกเป็นทิศทางไปนะคะ อันนี้ด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ อ่า ก็ดูได้ครับ ในอุโบสถไม่ได้เปิดให้เข้านะคะ อันมาทุกครั้งก็ปิดทุกครั้งนะคะ ชมด้านนอกได้นะคะ ส่วนไอ้ตรงพระมหาวิหารก็เข้าไปไหว้วัดพระแก้วได้นะคะ
와, 안동이 이거 봐라.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปวัดโพต่อนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยวัดอรุณนะคะ โอเคค่ะร้อนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมวัดโพต่อนะคะวัดพระแก้วคนเยอะมากๆนะคะอากาศก็ร้อนมากๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่วัดพระแก้วค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าอันจะดำไหมนะคะ อ่า เสร็จจากทริปนี้น่าจะไม่รอดนะดำเปีย แต่ตัวเองนี่ก็คือฟื้นตัวเร็วนะคะ มาสองอาทิตย์ก็จะขาวแล้ว ตอนนี้ดำนะ ตรงนี้เนาะ เราเคยเข้ามาเข้าแถวกราบ อ่า ไอ้พ่อหลวงเราเนาะ อันเคยอยู่ตรงนี้ประมาณเป็นสิบสี่สิบห้าชั่วโมง คิดถึงบรรยากาศเก่าๆไป จากเด็กกรุงเทพนะคะ กลายเป็นนักท่องเที่ยวอะ เปียกโชกไปทั้งตัวนะคะ อากาศร้อนมากนะ ถามว่า อ่า มันจะเกรียมไหม อ่า อันนี้ก็ทากันแดดอยู่ค่ะ เอาอยู่แค่ไหนก็ไม่รู้อะ แล้วแต่เลยค่ะ อันนี้ ออกแล้วนะคะ เหตุผลที่อันไม่ชวนใครมาด้วย ไม่ชวนญาติมาด้วย ไม่ชวนเพื่อนมาด้วยนี่ค่ะ เหตุผลหลักๆเลยค่ะ เอ่อ การทำงานนะ บางครั้งมันก็ไปแต่ละมุมแต่ละทิศ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เราไม่ได้จดสเก็ตด่วนไว้นะคะ คือตรงไหนว่างก็เสียบไปเลยอะไรเงี้ย แล้วอากาศก็แดดก็แรงด้วย นักท่องเที่ยวก็เยอะด้วย ถ้าพาคนมาด้วยอ่ะ ความอึดอัดมันจะมีนะคะ คือไม่คล่องตัวในการทำงานนะคะ คือถ้าร้อนก็หลบแดดอะไรเงี้ย อ่า เยอะไม่เยอะเดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่า เยอะแค่ไหนถามใจเธอดูนะคะ อันนี้แค่บางส่วนนะ อันนี้คือจะออกแล้วนะคะ คือส่วนวัดพระแก้วอ่ะ ข้างในอ่ะแน่นมากเลยนะ อันนี้จะออกไปวัดโพนะคะ ยังไม่ถึงวัดโพสักไทยเลยนะคะ คนเยอะมากๆ ทุกคนจำที่ตรงนี้ได้ไหม เอาว่าหลายคนจำได้อะ ตรงนี้ค่ะ อ่าที่เราขึ้นขึ้นทางตรงนี้ค่ะแล้วก็ลงตรงนี้ค่ะบันไดเล็กๆ
No chance you just stand here.